ต่อไปข้อที่ 7 ธนาคารคิดดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับเงินเบิกเกินบัญชีนะครับ เราก็ มาบันทึกกันนะครับในข้อที่ 7 ข้อนี้ก็คือ ดอกเบี้ยที่มีการเบิกเกินบัญชีนั่นเองนะครับถือเป็นดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยจ่ายนั้นถือเป็นค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ ข้อ 7 จึงเดบิตด้วยดอกเบี้ย จ่าย และลดยอดเงินฝากธนาคารลงนะครับ ตามตัวเงินก็คือ 1,920.19 เราปรับปรุงครบแล้วนะครับในสมุดรายวันของกิจการนะครับมีทั้งหมด4รายการนะครับ งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารนะครับจากกิจการ ไปหาธนาคาร เราก็ตั้งหลักที่กิจการนะครับเครื่องหมายยังเหมือนเดิมนะครับที่ฝั่งกิจการส่วนธนาคารนั้นให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากบวกเป็นหักจากหักเป็นบวกนะครับเริ่มต้นเราก็เขียนหัวงบกันก่อนนะครับ ร้านปิยพงศ์การค้า งบพิสูจน์ยอด เงินฝาก ธนาคาร วันที่จัดทำนะครับก็คือวันที่30กันยายน 25x1 เราก็ตั้งต้นที่กิจการนะครับเพราะเราบอกว่าจากกิจการไปหาธนาคาร ก็ต้องตั้งต้นที่กิจการ ก็ต้องมีการบวกนะครับแล้วก็จะต้องมีการหักเกิดขึ้น รายการแรกนะครับเราก็ ดูที่งบพิสูจน์ยอดตามวิธีที่ถูกต้องกันนะครับ เราตั้งที่กิจการนะครับดังนั้น ตัวในฝั่งกิจการนั้นเครื่องหมายจะเหมือนเดิม ตัวเงินรับกับดอกเบี้ยรับนะครับบวกนะครับเราก็นำไปบวกนะครับ ตัวเงินรับกับดอกเบี้ยรับ ตัวเงินรับมีมูลค่า 19,500 ดอกเบี้ยรับ 188 เอามารวมกันนะครับจะได้เท่ากับ 19,688 ส่วนกิจการนั้นนะครับมียอดเงินฝากที่บันทึกไว้ในฝั่งกิจการเท่ากับ 17,653.19 นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูกันต่อ หักค่าน้ำค่าไฟนะครับเมื่อหักเราก็หักเหมือนกันนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ด้วยยอดนะครับ 1,890 ตัวหักใส่วงเล็บ ค่าธรรมเนียมนะครับ198หักนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายหักนะครับเราก็หัก 1920.19 หมดแล้วนะครับในฝั่งของกิจการต่อไปฝั่งธนาคารนั้นให้เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ตัวแรกนะครับบวกเงินฝากระหว่างทางเราก็เปลี่ยนเป็นหักเงินฝากระหว่างทางนะครับ69,000 บวกเช็คหักผิดบัญชีนะครับเราก็หักเช็คหักผิดบัญชี ด้วยยอดนะครับ 56,679.81 สุดท้ายนะครับก็คือ หักเช็คค้างจ่าย เมื่อหักเราก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ หัวข้อบวกเขียนว่าเช็คค้างจ่าย 30,000 ครบหมดแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาสรุปยอดกัน บวกบวก บวกหักหัก หักหักหักนะครับสุดท้ายเราก็จะได้ยอด เท่ากับนะครับ 237,653.19 ซึ่งก็คือ ยอดเงินฝากที่ธนาคารควรจะต้องบันทึกนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตอนแรกเลยเราตั้งที่กิจการนะครับด้วยยอดนี้ สุดท้ายนะครับมันก็จะมาตรงกันที่ยอดของธนาคารพอดีนะครับ ก็แปลว่าเราได้ทำถูกต้องแล้วนะครับ